ซาต้าซื้อไปโดนแบนเนี่ยซื้อไปทำเหี้ย
มันไม่มันเล่นระยะยาวไม่ได้
เขาบอกเขาบอก เขาบอกว่าไม่เก่ง
ใครบอก
กูชอบเมจสายคอมโบไง
ใครบอก
ไอ้นั้นมันจะซื้อเขาเป็นหนี้
ซื้อมานานแล้ว
ซาต้ามันเข้าแล้วชุดเดียวมันก็หายหมดมันไม่มี
เมจสายคอมโบเป็นอะไรที่เล่น
skill แบบต่อเนื่อง
เออมันมันก็นะเออก็ก็อย่างว่าแหละ แต่ตัวมันเท่อะความเท่มันมันกินไม่ได้แต่มันเท่
ใช่
<laughs> เอ้ยไม่ไม่มีตัวเซฟิล่าอยากเล่นเซฟิล่าแต่ไม่มีอ่ะต้องเช่าเอา easy มา
โอ้โหอีลูเมีย
จะ เดี๋ยวก็เล่นแม่นางฮะ
อ่ะฮะ
อีกแล้วงี้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลูนคิระไม่เล่นดีกว่า
เล่นอะไรดีวะ นี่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 
อะไรคือรูนอะไรอะไรคือรูนมีหน้าป่าวะฮะอะไรคือรูนมีหน้าป่า
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์โคตรมหามาหลอดให้ดูไอ้สัส
โคตรมหามุนี
<laughs> มหามุนี
มา ดูเป็นรูเมีย
กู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 ไปซักเองเต่า
skin นี้แม่งเท่ว่ะ
กูอยากเล่นไอรีอ่ะแต่กูเล่นไม่เป็นอ่ะ
สวยว่ะ
เล่นอะไร
ไอรี
ไอรี่อะ
ต่อ
ไอรี่เล่นง่ายไอรี่เล่น
เออ
ต่อ
ง่ายโดดไปเหยียบหัวคนบอก
skin skin ของ skin ของวรพาของไอ้น่ะอิลูเมีย แม่ง
อ่า
แม่งเหมือนนั่นเลยเว้ยเออไม่เหมือนซีรีส์ทูเลยเว้ยแต่ชุดแม่งไม่เหมือนชุดแม่งสีดำ ไม่ดิ
เรือ
ชุดแม่งเหมือนไอ้นั่นเออ ไอโทกะ ในมาฮีโร่อะ ที่ตอนที่มิริมิริยะมันไป เอาใบใบนั่นอะใบรับรองอะชั่วคราวไปฮีโร่อะ
ใบรับรอง
carry สาม
ที่โทกะมันปลอมตัวไปอะ เหมือนเลยนะเว้ยแต่ผมมันไม่เหมือนกันผมเป็นสีชมพู
อ่า
แต่ผมเป็นโทกะเป็นสีนั่นสี น้ำตาลน้ำตาล
ตัว carry สาม
ไอ้แม่งเหมือนจริงนะเว้ย
ขนาดนั้นเลย
ไอ้เหมือนจริง ไม่ได้โม้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
เกลียดท่าเดินอีลูเมียอ่ะ
<laughs> เฮ้ยลูเมียเนื้อเรื่องมันเก่งสุดเลยนะเว้ย ลูเมีย
เฮ้ยทำไมมันเดินช้าจังอ่ะ มันเดินโคตรช้าเลย
ดูไอ้เต๋าดูไอ้เต๋า อย่างได้เพื่อนกู
เฮ้ยมึงมึงดูกูให้หน่อยดิทำไมกูเดินช้าจังวะ
อ้าว up skill หนึ่งมาโดนกูแน่
มึงอะมึงอะมั่วเปล่าเต๋า
เออน่ะ
ทีมดิทีมดิ ทีมดิ
ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยทำไมกูเดินช้าจังวะ
เฮ้ยกูเจอลินดิสว่ะกูเจอลินดิสว่ะ
ไหนวะ มึงเล่นตัวอะไรวะ
กูเล่นมาหลอด
มึงมึงเดินมึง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 เหรอ
กูเจอลินดิสว่ะ อืมอืม
ทีนี้มันมากดมึงไว้เต๋าระวังนะ
ดิ ก็เหมือนกลัวไอ้อะ
ไอ้เหี้ยพอเลยไอ้สัตว์กวนตีนนี่
เต๋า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 อยู่ไหนวะ
กูเดินดีๆอยู่บน
ไอสัตว์กูมาช่วยมึงแล้วเนี่ยมึงไม่มาวะ
อ้าวเหรอ
ไม่ดูแมปเลยนะไอชิบหาย
โอ้ลินเออ เออตายตายตายมึงมึงอะตาย
กูไม่ตาย
ล่อมาล่อมาล่อมา
มึงก็ตามไปสิ
อืม
เกือบได้ถ้ามึงอยู่นะมึงแม่งตายไปกันเนี่ย
เย็ดเย็ดลาดเขาเย็ดเย็ด
กูบอกแล้วกูจ้างอิลูเมีย อุ้ยเกือบตาย
ตอบไม่กันแครี่
ปล่อยแม่งเกี่ยวที่อะไรกับกูอะตายก็ตายดิมันไม่ใช่กูนั่นแหละ
ดูดูครับดูนะนี่คือการเล่นของเพื่อนผมนะครับ How to play
เออกูจะตายก็เรื่องของแม่งอย่างงี้ไม่เกี่ยวที่อะไรกูเลย ก็ตายเองช่วยไม่ได้
ลินดิสมันกวนตีนว่ะ
How to play version my friend
แม่งแม่งกดเปิดแมปแล้วมันก็ตีกูไว้อย่างเออ
มันรอในสัตว์วัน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 จะเล่นป่าไม่ได้เล่นนี่เล่นแต่ซับไอ้เหี้ย
เหมือนกูไอ้เหี้ยอยากเล่นป่าเล่นเหี้ยก็ไม่รู้
มึงก็กดมึงก็รีบรีบกดดีเออ
ช่างเขาไอ้
ช่างเขา
เดี๋ยวรีบกดโดนด่ากากไอ้เหี้ยไวโอมาไว
ใช่
ปล่อยแม่ง
โอมา
โอ้ปล่อยแม่งอย่างเงี้ย
โอ้โห
ลินดิสมาเจอกูอีก
กูเล่นคอมโบทีแม่งเละชิบหายเลย รอแป๊บนึงบัตรเดี๋ยวกูรอให้ มีท่าเต้นมากู
ตีแรงตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ลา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 นั่นมัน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 เอ่ออลิสไอ้สัตว์
เจ็บอยู่นะเมื่อกี้ คืออะไรไม่รู้เว้ย โอ้ไปทำหายตรงนู้น
ส่งฮอนคูไปแล้ว
เอ้ยได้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 แต่
โดน ลาวิวอะได้เฮีย กูสาตันให้แล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกดสปินไอ้เหี้ย อย่างป๊อตเลย
เมื่อกี้บัตก็จะได้อะไร
ได้ปะ ได้ย้อนปะ
เร็ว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 กูยืนให้แล้วเออสวย
โอ้โหอดล้านเลยกูกูสาอันติช่วย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งกดสปินไอ้เหี้ยกดตีน
ยิ้มหมดแหละ
เอ๊ะลินดิสมันจับยากอ่ะ
ชีวิตจับยาก
เออมันวิ่งเร็วไอ้เหี้ย แม่งเอาสปินมาด้วย
เวเลสลงล่างเอ้ยไม่ใช่เวเลสวิลล่าลงล่าง
จะวิ่งทั่วแมปเลยนะ
เออวะนั่นไงมาอยู่แถวนั้น หนีไป
ลินดิสมาตัวตัว
หนีไปเลย
ไอ้เหี้ยโดนอะ
ฝั่งมันไปโอป่าได้ปะ
อยู่ไปก็เปล่าประโยชน์หนีไป
ฝั่งมันมีแครี่สามเลยเหรอวะ ไม่มีแท้งนะ
เออไงก็กูบอกแล้ว
ไม่มีแท้งนะ ไหวปะ
ก็ดีแล้วไง
เดี๋ยวกูช่วย
ฟอร์เลยมันดูด อ้าวเหี้ยกดอันตีไม่ติด กดอันตีไม่ติด
กูกูว่ากลัวตังค์มาซื้อมาหลอดเล่นดีกว่าเฮ้ยสนุกดี
เอาเลยเต๋า
โอเค อืมอืม
โอเค
มึงกดอันตีเลยเหรอ
เออกดไปเลยกูที่อะไร ยังไงมันก็มันก็มันก็ไปทุกตัวให้ในแมปอยู่แล้ว
ฟอร์เรนมาฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา
หนีดิหนีดิ
มันกลัวมันกลัวไอ้
กลัวเลยอ่ะ
มานากูจะหมดแล้วปัญหา
ฟอเรนกากจะตาย
ฮะเอ๊ะลาดดิกูอยากได้บัฟฟ้าว่ะไปเวทดิไปเวทดิ
ได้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 
ไปโอออยี
รีบรีบ ใครล่าไปไหนวะ
จัดดิต่อ
We are the champ
อ๋อมามาผิดที่แล้วมาผิดที่แล้วไอ้หนู
ว่าว่าต้องเอาคนแล้วว่ะเพื่อน กูต้องเอาคนแล้วว่ะกูขอบัฟฟ้า
ไอ้เหี้ยตายเลย
อะไรกูกูแค่จิ้ม
เอาไปเด็ก
สวย กูกูคิดว่ากูจะไม่ได้นะแต่กูถึงได้เฉยเลย
กลางกลางกลาง
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเมื่อกี้กู
จิ้มให้
สวย
ปรับลด damage
นี่อ่ะ
โดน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 
มึงจะดันดันไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้กูลด damage ป่าลงมา
ไม่ไม่ไอต่อมันเข้ามากูเลยดันไปก่อนให้ไอต่อมันได้ มันจะได้ไปซื้อมาหรอก
เอาเงินไปซื้อมาหรอ
มาล็อก
เนี่ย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 
มีตังค์ต่อไม่กี่มีมีกี่พันแล้วไม่กี่พันละ
บึ้มบึ้ม ขาดอีกสามพันแปดร้อยเท่านั้น
อืมไปซื้อเลยไปซื้อเลย
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นสิบเกมสามวันเต็ม
ไม่ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่ามึงอ่ะเออมึงมึงในเงินในร้านในรถอ่ะรถเข็นนะมีกี่บาทละ
ก็ก็นั่นแหละ
เก็บไปได้หมื่นแปดนะไปซื้อมาหรอก
เออกูต้องเล่นประมาณสิบเกมเพื่อให้ได้เงิน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าในเกมเนี่ยในเกมเนี่ยในเกมเนี่ย
เงินเหรียญทองอ่ะนะ
เออเหรียญทองในเกมนั่นแหละที่ที่ที่กำลังสะสมมันอ่ะ
ก็ก็ก็เก็บเงินเหรียญไงเออต้องเล่นประมาณสามวันเต็ม่เลย
ไม หมายถึงว่ามึงต้องไอ้นั่นมึงต้องเล่นไปเคลียร์คีไปเรื่อยให้เงินมึงเยอะๆ แล้วมึงก็เอาไปนั่นไปซื้อมาหลอก เข้าใจบ่
อืม อ่าแต่มันก็ต้องใช้โกซื้อใช่ไหม เออ มันมันแปลกตรงไหนวะ
กูไม่คุยกับแม่งอะไรเหี้ย
เอาเอามึงจะพูดเหี้ยอะไรพูดให้เคลียร์ดิสัส
กู หมายถึงว่าเกมมึงไปเคลียร์คลิป
ไปต่อดันป้อมดิ
มึงเก็บตังค์จากคลิป ไอ้สัส
แล้วบอกซื้อมาหลอดอะไรของมึง
เออไปซื้อมาหลอด ตอนนี้ก็มีอยู่สามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเพิ่มเรื่อยเพิ่มเพื่อสองบาทเนี่ย
มึงว่าวใช่ไหม
มันเก็บไว้ได้หมื่นแปดอะไปซื้อมาหรอก
โอ้ยอ่ะ ไอต่อมึงเป็นมึงเป็นผัวเมียกันนั่นอ่ะใช่ป่าวะ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่รู้
ใช่
ช่วยช่วยต่อก่อนพูดก่อนพูดมากอะช่วยต่อก่อนไอสัตว์
เอ้ยเนี่ยลิน อย่างห้าวอย่าง เอ้ยเหี้ยวีว่า
อุ้ย
รู้ดีรู้ดีไอสัตว์รู้ดี
ไอ้เหี้ยนี่มันเปิดโปรติด จี พี เอส เหี้ย
อีกสักดอกได้อยากโดนให้ต่ออยากให้อยากให้ต่อตาย
เดี๋ยวกูซุ่มมาตรงเนี้ย
ไม่ตายหรอกแก ฆ่ากูไม่ได้หรอก
ใช่เปล่าเฮ้ยมันเอาฟ้าอยู่ กูขอ
ลินลิสมาลินลิสมา
ตูม
บอก บอกขอมึงจะเละเป็นขี้แล้วนะ
โอ้เอ้ยกูสาฟิกเกอร์หนีแม่งเสือกไม่ได้
เล่น เล่นจ้าเอเหมือนเมียนี้
สัตว์อยู่ไหนวะฟอร์เรนเดี๋ยวจะไปฆ่าแม่งเอาบัฟฟ้าเอาคืนมา
นั่นไงอยู่ตรงกูอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ฟอเรนฟอเรนอยู่ตรงไอ้ต่อ
จัดดิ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 มีสามตัวต่อแตก
เอาตายเลย
เชี่ย
<laughs> ไม่น่าเข้าเลยอ่ะเออไม่น่าไม่เข้าเลย
เหมือนเหมือนไหวอ่ะ
ตายเลยอ่ะ เออได้อยู่นะแต่เกาะกูกูไม่เนี่ย skill สองมาไม่ทันนะถ้าได้ skill สองกูหนีอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันติห้าวิ ตันได้กูก็เอาแต่อันติอ่ะ
ขี้ยอมแม่งกวนตีนหน่อย
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
อือโดนโดน
โดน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 ตายตายตาย
มึงจะผลักไปไหนอะไรอ่ะ
ก็มันเป็นห้าคอมโบของกูอะเนาะ
โอ้โหกูได้ ฟอร์เรนเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เออวีล่าวีล่า
เอาวีล่าก่อนวีล่าก่อนเออเลย
ไม่ ไม่ไอ้เหี้ยโดนลาด
เออสวย เอาไปเถอะมึง
เชื่อ
มึงไม่ต้องอะไรมากหรอกเต๋าเกมมันจบที่ป้อมไอ้สัตว์คิวมึงมึงมีคิวร้อยกว่าคิวมึงก็ไม่ชนะหรอกไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่ตีป้อมอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โดนโดนโดน
มึงจะเอาคิวมึงจะเอาคิวไปไหนอะเอาเอาคิวไปไปเนี่ย
ไปฝากคนที่บ้าน
เอาคิวไปกราบอ่ะ
โอ้โห
เฮียคิวไปฝาก
ไม่ตาย มันไม่ตาย
คนที
ฟอร์เรนมาฟอร์เรนมา
พอเล่นมากูที่อะไรเอาดิเอาดิ
ไอ้ต่ออย่า อย่ายืนเฉยๆต่อ
เอาดิดิเออปักแล้วปักแล้วเออแตะดันดันดันตาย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 สวย
โอ้ยเหี้ย
อันติอีกหกวิ
ไปละ
เวทเวทเวท
เขาเรียกว่ารอโดนแหละ
มามามาอันติแล้ว โดนโดนโดน
ขอดูดโล่หน่อยไปละ
มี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 เกาะปะไอ้มีมีโดดปะเต๋าไอ้ต่อ
กูโดดไปเมื่อกี้ไงสัตว์ไม่เห็น
ใช่เหรอจริงดิ
เออ
เออ
จริงดิ
ไม่ไม่จริง
ไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
ไม่อยากเชื่อเลยวะ ไม่อยากเชื่อเลยวะ
ไอ้เหี้ยบัสมาจากไหนวะ
อืมมามาจากหี
มันก็หยิบมาไงเฮีย
This ground belongs to me.
ตังกูน้อยไอ้เหี้ย
เย้เก้
ใช่วะน้อยขนาดนั้นเลยวะเออน้อยกว่ากูอีกแก
เออน้อยน้อยจังวะ
กูถึงไล่คิวไง
ไร
เพื่อ
คีบก็มีไม่เก็บเอ้
เพื่อ
They will regret this.
อยากได้วีล่า
โอเคตังกูเยอะแล้ว
บัตรแม่งห้าวจังวะแม่งได้คิวได้ไงแบบ
ถ้าบัตรไม่ห้าวก็ไม่ใช่บัตรดิวะ
What's mine is mine.
เบรอ อืมขอปาดทีเออแน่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 
ห้าวก็คือ
อะไรอะไรอะไร
ดีซี
อะไรดีซีนะ
โดน เอ็น ดีซี
สวย เป็นไงเป็นไงเต่าเป็นไง
เอา
ไง
โอ้โห
กูสา เอ่อส่งพลังให้มึงแล้วน่ะ
พลังอะไรวะ
อุ้ยเฮียจิ้มมั่ว
โดนตันแล้ว
เออ
อันตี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 ตี
ใครจะเข้าอ่ะไอ้เหี้ยต่อเขา
กูเข้าแล้วต่อเปิดดิ
ไว้
สวย
ไอ้ฟอร์เรนจะแตกอะเมื่อกี้
อันตีกูใช้ไปแล้วเหลืออีกประมาณสี่สิบวิ
ลั่นแบก เอาละ อุ้ยเฮียจะจิ้มแล้วไงโดน
ตาย กูป้อมยิงกูตาย
โดน
อะไรกันนี่
เบรอ
อะไรกันนี่ มีคนอื่นมีตั้งเยอะไม่ยิงไงเนี่ยป้อมยิงกู
อย่าห้าว
ตาย
อย่าห้าวอย่าห้าว
จบเลยได้ปะ
เลือดมันร้อนเจ็ดศูนย์เลยน้อง
โอเคเดี๋ยวมากูยังโหดอ่ะ
นี่เต้นหน้าป้อม
เรียงชอบเลยดูท่ากวนตีนยิบหายเลย
เต้นหน้าป้อม
เจ็ดศูนย์อ่ะตาเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ศูนย์เลยเหรอ
ใช่ใช่
ขนาดนั้นเลยอะ แต่กูได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วว่ะ
Easy อ่ะ
นายหีว่ะ
ทำไมอ่ะก็
โคตร
ยอ
คนมัน
โคตร
คนไลฟ์แป๊บนึง
มันก็คนโหดอะ
รายงาน
รายงานเหี้ยอะไร